แทนแทนสวัสดีครับวันนี้นะครับเราจะมาวิ่งข้ามทางรถไฟกันนะครับ ดูดูครับว่าวันนี้เราสัตว์ทั้งหลายจะวิ่งข้ามทางรถไฟรอดหรือเปล่านะครับโอ้โห มาดูรถไฟกันเลยดีกว่านี่เป็นรถไฟโทมัสนะครับโอ้โห เดี๋ยวเราจะใส่โบกี้นะครับ ไปด้วยนะครับ ใส่พลังงานไปด้วยจะได้วิ่งได้เยอะๆนี่รถไฟนะครับ
โอ้โหตกราง
ใส่ไปคันหนึ่ง อุ้ย
โอ้ยมันทิ้งโบกี้ไปแล้ว
ไปเอาใครข้ามก่อนดีนะครับอ่ะพี่ควาย ไปแล้วพี่ควายเออรถไฟมาแล้วครับรถไฟมาแล้วครับอ่ะรีบๆข้ามแล้วรถไฟมาแล้วครับโอ้
ชน
โอ้รอดแล้วนะครับ
หวุดหวิดเลยนะ
ไปไปข้ามต่อข้ามต่อโอ้ยไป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 โอ้โอ้โอ้ตูดชนรถไฟเลยนะครับแต่ก็ข้ามไปได้นะครับ อ่ะต่อไปก็พี่พี่ช้างบ้างครับพี่ช้าง อ่ะพร้อมยังรถไฟมาแล้วรถไฟมาแล้วรถไฟมาแล้วอ่ะพี่ช้างข้ามได้แล้วโอ้โหอ่ะไปไปข้ามต่อข้ามต่อ โอ้โดนชนขานะครับ อ่ะไปพี่วัว นี่
โอ
โอ้ข้ามได้แล้วนะครับนี่เดี๋ยวเรามาให้
้
เอามาวิ่งเล่นกัน นี่เราข้ามมาปุ๊บเราก็มาวิ่งเล่นกันนะครับ อ่าโอเคนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็สามารถข้ามทางมาได้ครับก็ขอลาเพื่อนทุกคนไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบาย